กลอนเพลงยาวสรรเสริญพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยหมื่นพรหมสมพัตสอนหรือนายมีมหาดเล็กในรัชกาล ได้บรรยายไว้ถึงพระราชหฤทัยเลื่อมใสพระพุทธศาสนาของพระองค์ ความตอนหนึ่งว่า ทูลเรื่องอื่นมิได้ชื่นเหมือนเรื่องวัด เวียนแต่ตรัสถามไถ่ให้ใฝ่ฝัน ถึงวัดนั้นวัดนี้เป็นนิรันดร์ ถึงเรื่องปั้นเขียนถากสลักกลึง ด้านถาวรวัตถุ ทรงสร้างและปฏิสังขรณ์วัดต่างๆไว้ถึง 73 วัด วัดที่โปรดให้สร้างใหม่ 3 วัด คือวัดเทพธิดาราม วัดราชนัดดาราม และวัดเฉลิมพระเกียรติ วัดที่บูรณะปฏิสังขรณ์เสมือนสร้างขึ้นใหม่เกือบทั้งหมด เช่น วัดพระศรีรัตนศาสดาราม วัดราชโอรสาราม วัดประจำรัชกาลของพระองค์ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม วัดประจำรัชกาลสมเด็จพระบรมอัยกาธิราช วัดสุทัศน์เทพวราราม วัดสะเกต วัดยานนาวา ล้วนมีโบราณวัตถุที่งดงาม แสดงเอกลักษณ์ของพระอารามนั้นๆ ทรงสร้างคัมภีร์ต่างๆทดแทนที่สูญหายด้วยภัยเมื่อครั้งเสียกรุงศรีอยุธยา ในพุทธศักราช 2385 โปรดให้พระเถระผู้ใหญ่ไปสืบพระพุทธศาสนาที่ประเทศศรีลังกา อัญเชิญพระคัมภีร์ปิฎกมาคัดลอกในสยาม เพื่อให้ครบทั้ง 40 คัมภีร์ ใช้เวลาคัดลอก1 ปีจึงอัญเชิญกลับ ด้านการส่งเสริมการศึกษาพระปริยัติธรรม โปรดให้ตั้งโรงเรียนสอนพระปริยัติธรรมในพระอาราม มีการสอบพระบาลีสนามหลวงอย่างเคร่งครัด ดังเรื่องราวเมื่อพุทธศักราช 2384 มีพระราชอุตสาหะ เสด็จพระราชดำเนินไปทรงฟังแปลพระไตรปิฎกเป็นเวลาติดต่อกันถึง 25 วัน ยังไม่มีภิกษุสามเณรที่รู้พระไตรปิฎกถึงขั้นปริญญาเอก โท ตรี และจัตวา ทรงห่วงใยว่า พระพุทธศาสนาจะเศร้าหมองขาดการสืบทอด ทรงอาราธนาพระราชาคณะทั้งปวงว่า กระทำซึ่งพระพุทธศาสนาให้เหมือนสระโบกขรณี มีดอกปทุมชาติเกิดคอยกันเป็นชั้นๆ ชั้นที่มีดอกอันบานแก่และชั้นมีดอกอันแก่พึงจะบาน พึงจะแย้มกลีบและเกสรที่มีดอกอ่อนพึงจะผุด พระพุทธศาสนาถ้ารุ่งเรืองไปด้วยพระภิกษุสามเณรที่รู้พระไตรปิฎกเป็นชั้นๆดังนี้แล้ว อันว่ากลีบสุคันธรสคือคุณธรรม ก็จะฟุ้งขจรตลบไปในที่ทวนลมและตามลม คณะสงฆ์ทั้งปวงต่างสนองพระราชประสงค์จนมีพระภิกษุสามเณรที่รู้ปริญญาในปีถัดมาถึง66รูป ที่สำคัญ ในรัชสมัยของพระองค์ สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้ามงกุฎพระวชิรญาณเถระ ทรงตั้งธรรมยุติกนิกายขึ้น เพื่อปรับปรุงวัดปฏิบัติของสงฆ์ให้เคร่งครัด พระองค์ทรงส่งเสริมและอาราธนาสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้ามงกุฎพระวชิรญาณเถระเป็นเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารจนตลอดรัชกาล พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ทั้งทางด้านถาวรวัตถุ ส่งเสริมการศึกษาพระปริยัติธรรมเพื่อสืบอายุพระศาสนา ล้วนได้สร้างให้แผ่นดินไทยเป็นแผ่นดินของชาวพุทธที่รุ่งเรืองมั่นคง ตราบจนทุกวันนี้